จริงหรือเปล่า
ใช่ถ้าตายแล้วกินไม่ได้
ถ้าตายแล้วกินไม่ได้เอาแล้วฮะต้องมีเรื่องกันสักนิดหนึ่งแล้วฮะ อันหนึ่งก่อนนะ หืมกรอบ หืมไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินกับผักหมูอย่างเดียวได้ไหม อร่อย อร่อย มาแล้วจ้าหอยโหยหิวนะครับวันนี้เราจะมาแถวย่านเยาวราชนะฮะซึ่งถ้ามาแถวนี้เนี่ยโอ้โหมันมีสตรีทฟู้ดที่เยอะมากๆเลยนะครับนะแล้ววันนี้เราจะไปแถวไหนกันดี
ตรอกโรงหมู
ตอกโรงหมูมันมีอะไรน่าสนใจเหรอฮะ
เยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมได้ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาหอยโหยหิวกันเลยดีกว่าไปจ้ะ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
จิตใจทำด้วยอะไร
อ่า
พระอยู่ข้างหลังทำไมไม่ไหว้
โอ้ตายแล้วใช่เราต้องไหว้พระกันก่อน สวัสดีจ้า ได้ขอไหว้พระก่อนนะ อุ๊ยอะไรอ่ะยังไม่ได้ไปหอยโหยหิวก็ได้ของแล้วนี่คืออะไรเนี่ย โดนัทเฮ้ยนี่เขาให้เราเลยเหรอเนี่ย โอ้ยตายแล้วนี่หอยโหยหิวยังไม่ได้ของคาวมาของหวานซะนะ กินแล้วหายเหงาอ๋อถ้ามันมันแอบเหงาก็ต้องกินอันนี้ นี่นี่นี่ ซอยสุกรหนึ่ง อะไรนะจ๊ะ หล่อเหมือนเดิม <coughs> เมื่อก่อนไม่หล่อหรือ
ไม่หล่อตอนนี้หล่อเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมเคยเห็นในทีวี
โอ้เห็นทุกที่
จริงเปล่าเคยดูในตู้เย็นยัง โอ้ยขายอะไรอ่ะโอ้โหเป็นพวกลูกชิ้นเลยเหรอ โอ้โหลูกชิ้นนะ โอ้โหแต่แบบเบี้ยใบลายทางนี่บอกได้เลยว่าอุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้ยช่าย ไหน เอาแบบไม่ทอดนะแล้วตัดกินเลยขออนุญาตก่อนถึงก่อนถึงร้านหอมมากเอาตรงๆนะเป็นกุ้ยช่ายที่หอมมากเลยอ่ะ อร่อยตรงอยากตะโกน อร่อย โอ้ย ยังไม่ถึงร้านเลยเนี่ย แวะข้างทางก่อนเลยเฮ้ยอร่อยจริง มาแล้วครับ ข้าวหมูแดงสีมรกต นี่แหละ นี่แหละต้องบอกว่า เป็นข้าวหมูแดงที่ต้องกิน ก่อนตายฮะ สวัสดีครับเฮียครับ เฮีย กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมรุ่นสองนะฮะ
รุ่นสองแล้วเหรอฮะถ้าเริ่มเปิดตั้งแต่กี่เมื่อไหร่ฮะ
มาเนี่ยเจ็ดสิบแปดจะแปดสิบปี
แปดสิบปี มีหลายๆคนบอกว่าร้านเฮียสีมรกตเนี่ยเป็นข้าวหมูแดงที่ต้องกินก่อนตาย จริงครับมาก
ใช่ถ้าตายแล้วกินไม่ได้
ถ้าตายแล้วกินไม่ได้เอาแล้วฮะต้องมีเรื่องกันสักนิดหนึ่งแล้วฮะความอร่อยของสีมรกตข้าวหมูแดงตรงนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำราดหมูกรอบหมูแดงกุนเชียงอร่อยทุกอย่างนะฮะ
ถ้ารังเกียจไหมฮะกับการที่ผมจะหยิบชิ้นแรก ไม่รู้ละตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน นี่ความหนาชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามโอ้โหมีถึงสามชั้นด้วยกัน ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรทั้งนั้นมันเหมือนแบบไม่ได้แบบไม่ได้เลี่ยนไม่ได้มันอ่ะต้องลองแล้วเฮียไม่ไหวแล้วล่ะ จัด จัดมาให้หนึ่งชุด นะจ๊ะ
โอเคจ้ะ
จ้ะจ้ะขอบคุณจ้ะ และนี่ก็คือข้าวหมูแดงสีมรกตที่บอกว่าก่อนตายต้องได้กินฮะและนี่คือโอ้โหแกจัดมาพิเศษและธรรมดานะฮะโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะครับและแกบอกว่าถ้ากินนี้ต้องมีนี่ด้วยนะฮะเพื่อเป็นการควบคู่กันไปก็คือซุปเป็ดมะนาวดองและนี่ก็คือมะระซี่โครงหมูอ่อนเอาละ การกินข้าวหมูแดงนี่ นี่คือส่วนสำคัญเหมือนกันนะฮะนี่คือน้ำส้มนะฮะซึ่งมีพริกพริกแบบพริกใหญ่นะฮะแล้วก็นี่ฮะ ซีอิ๊ว ซัดแล้วกัน ผมชอบอย่างนี้โรยโรยสักนิดนึงฮะขอโทษนะฮะ จะได้จะได้ดูและสวยงามนิดนึงอ่า เวลากินข้าวหมูแดงของผมเนี่ย ต้องมาทุกอันฮะแทบไม่เห็นข้าว อือหือ หมูกรอบดีหมูแดงเด็ดกุนเชียงเยี่ยมอร่อยขออีก ผมมองจริงนะ อันนี้เหมือนตอนแรกผมคิดว่าผมจะพูดแบบตลกตลกว่า เป็นข้าวหมูแดงที่ต้องกินก่อนตายร้านสีมรกตแต่ตอนนี้ยิ่งผมกินนะ ผมก็ว่า ควรมากินอ่ะคือผมว่าเขาละเอียดกับการทำหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่แม้กระทั่งไข่แล้วโดยเฉพาะน้ำที่เขาราดเหนียวเหนียวเนี่ยอร่อยมากสดสดกลัวคอ ซุปเป็ดมะนาวดอง มันมีกลิ่นของมะนาวดองมันมีอะไรที่แบบกลุ่นอยู่ในนี้ในการตุ๋นมะระ คุณดูกระดูกอ่อนครับ บอกเลยเอาเอาลิ้นดุนแล้วก็มันล่อนไปเลยมันตื้นตัน อยากตะโกนดังๆว่าอร่อย ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับ มันอร่อยจริงๆนะ มันอร่อยตกใจเหรอจ๊ะ <laughs> ตกใจเฮียเฮอมีดเมิดล่วงหมดแล้วร้านนี้นะฮะอยู่ที่ ซอยสุกรหนึ่งเดินเข้ามาเดินเข้ามาสักร้อยสองร้อยเมตรก็ขวามือนะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่โมงเย็นนะครับรีบมากินเพราะว่าเขาเปิดทุกวันเลยร้านนี้ไม่มีวันหยุดนะฮะไม่มีวันหยุดไม่มีอะไรทำอะไรเลยเนี่ยเฮียก็ยืนตรงเนี้ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้วไม่ไปไหนเลยเปิดทุกวัน อ่ะและร้านต่อไปว่าไง
ร้านหมูสะเต๊ะชองกี่
ไกลไหมล่ะ
อีกสาม
สามกิโล
สอง หนึ่ง ถึงแล้ว
สามสอง มันก็อยู่ร้านติดกันมา ก็บอกมาสิว่าร้านติดกับสีมรกตแล้วก็ติดอ๋อช่องกี่หมูสะเต๊ะครับ และนี่คือร้านชองกีหมูสเต๊ะนะฮะร้านนี้หมูสเต๊ะอร่อยตรงไหนบ้าง
เราใช้หมูสันนอกค่ะ
ครับ
เออแล้วก็หมูของเรามีความหนา
อ่า
ค่ะเวลาย่างย่างด้วยถ่านก็เลยหมูจะฟูแล้วก็นุ่มค่ะหมูเราใช้สมุนไพรอะค่ะเหมือนเครื่องสมุนไพรหมักรสชาติจะเป็นไทยๆ
อืม อืม อ่า อืม อ่า
ไม่หวาน
ไม่ไม่หวานมากแล้วเป็นสมุนไพรไทยด้วยจัดมา
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่าเชิญครับ
ค่ะ
รอที่โต๊ะนะ
ค่ะได้ค่ะ
และนี่คือชองกีหมูสเต๊ะนะครับที่จะต้องกินก่อนตายให้ได้นะครับนอกจากหมูสเต๊ะแล้วเขามีเหน็บมาด้วย ตับสเต๊ะ ว้าวนะฮะเอาละครับเรามารับประทานกันเลยดีกว่านี่เออ เอาละครับ จัดเลยดีกว่าฮะ หมูมันนุ่มมากหมูมันนุ่มมากแล้วมี คือมีมันนิดอ่ะแบบแบบจิ๊ดจิ๊ดอ่ะจิ๊ดจิ๊ดมานิดนึงนะฮะ โอ้ยแล้วน้ำจิ้มเขาอร่อยมากมันมันไม่ได้หวานแสบอ่ะมันมันพอดี เนื้อมันอร่อยมากๆแล้วผสมกับน้ำจิ้มผสมกับอาจารย์ผสมกับขนมปังกินครบสูตรนี้ อร่อยจริงๆนะอันนี้บอกตรงว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน และไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเหมือนกันว่ามีตับสเต๊ะ สับตะเต๊ะของชองกีนะฮะบอกได้เลยว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ไม่เคยกินตับสเต๊ะ ตับนี่ไม่ได้แข็งนะฮะตับเขาย่างพอดีมากมันทำให้ตับเนี่ยมีความเด้งมีความเด้งดึงเด้งดึง อร่อย บอกเลยอร่อยขนาดคนเสียบยังหันมาหันมาดูเราอ่ะคิดดูแต่อร่อยจริงๆเยี่ยมจริงๆนะครับร้านนี้นะครับเปิดทุกวันนะครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับมีวันจันทร์วันเดียวนะฮะที่ปิดสองโมงเย็นนอกนั้นปิดห้าโมงครึ่งนะครับอร่อยมาก สำหรับหอยโหยหิวคิดว่ามันจะจบแค่นี้แหละครับไม่มีทางหรอกครับสำหรับซอยสุกรหนึ่งหรือซอยตรอกโรงหมูหนึ่งเนี่ยนะฮะมันถ้ามาที่นี่ ซอยอะไรฮะซอยตรอกโรงหมูใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกินก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูเชิญเลย นี่นะฮะ หมูจริงๆมีทั้งหมูสับหมูชิ้นแล้วก็เครื่องง่ายๆนะฮะมาก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูนะฮะเขาบอกว่าต้องกินอันนี้เกี๊ยวอะไรเนี่ย
เกี๊ยวอวบทอดค่ะ
เกี๊ยวอวบทอดแล้วมาที่นี่ต้องกินเส้นอะไรหรืออะไรยังไงแนะนำเอาแบบจัดมาเลย
เส้นบะหมี่
บะหมี่อะไรแห้งหรือน้ำบะหมี่ต้มยำแห้งหรือน้ำ
ต้มยำแห้งค่ะ
แห้งนะบะหมี่บะหมี่ต้มยำแห้งมาจัดมาให้พี่หนึ่งแล้วก็มีอะไรอีกไหมมีอะไรแนะนำอีกไหม
เกี๊ยวอวบทอดต้มยำแห้งค่ะ
เกี๊ยวทอดต้มยำแห้งอ่ะเอาสองอย่างนี้มา เชิญ นี่แหละครับก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูนะฮะเอาละดูดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาอยากให้ดูหน้าตาชัดๆนะนี่คือบะหมี่แห้งต้มยำนะครับเวลาผมก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมจะปรุงแต่ผมเห็นการปรุงของเขามาแล้วเนี่ยไม่น่าจะต้องปรุงแล้วผมว่ากินได้เลย จัดไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
อะไร ว้ายซิโรดขอบคุณมากเลยนะนอกจากดูทางให้เราแล้วยังให้เรามีความพิเศษคือกากหมูด้วยนะฮะ อืมลองชิมกากหมูสักอันหนึ่งก่อนนะ อืมกรอบ อืมไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินกับกากหมูอย่างเงี้ย อร่อยเอาละ คราวนี้คือบะหมี่เส้นแบนบะหมี่เขาจะเส้นแบนด้วย บะหมี่เส้นแบนใส่หมูชิ้นแล้วก็กากหมูพลาสติกเอาละ คราวนี้ผมจะกินแบบ เกี๊ยวอวบล้วนๆนี่คือต้มยำเกี๊ยวอวบ เกี๊ยวอวบจริงๆอ่ะอ่ะดูเลยนะว่ามันอวบจริงไหมอ่ะบอกเลยว่าอวบที่สุด คราวนี้มันจะกินพร้อมกับหมูสับแล้วก็เครื่องต้มยำ ไส้ข้างในอ่ะมันคือหมูแล้วมัน พริกไทยกระเทียมต้องมาลองผมว่านะ ร้านนี้นะ ต้องมากินต้มยำต้องมากินต้มยำแล้วมันหมูสับเขาดีหมูชิ้นเขาได้ แล้วก็เกี๊ยวอวบของเขามันเป็น มันเป็น signature ของที่นี่แน่นอนกินทั้งสองอย่างเนี้ย บอกเลยว่าอยากตะโกนคำว่า Delicious อร่อ Thank you. Thank you. Welcome. Welcome to Thailand. Very good. Delicious. Delicious. นี่กูบอกเลยแฟนรายการกูเป็นชาวต่างชาติไปซะแล้ว อร่อยจริงๆครับ บอกได้เลยว่าวันนี้หอยโหยหิวอร่อยจริงๆนะฮะอร่อยมากๆนะครับกับวันนี้นะครับอิ่มหนำสำราญที่ซอยสุกรหนึ่งหรือซอยตรอกโรงหมูของเรานะครับใครที่อยากกินข้าวข้าวหมูแดงที่แบบก่อนตายว่ามันอร่อยยังไงนะฮะมาที่ร้านสีมรกตนะฮะและถ้าชอบหมูสะเต๊ะนะฮะที่มีความนุ่มนะฮะไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารกัดให้หมูนุ่มไม่ใส่ผงชูรสนะฮะและถ้าสมมติว่าก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตรอกโรงหมูและที่ recommend จริงๆเลยนะฮะเกี๊ยวอวบของเขานี่อร่อยจริงๆเลยนะครับและถ้าใครมาที่นี่ง่ายๆฮะมาจอดรถที่วัดไตรมิตรแล้วก็เดินลงมาที่ซอยสุกรหนึ่งนะครับและวันนี้ผมอยากตะโกนอีกครั้งว่าอร่อย